ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งข้างถั่ว กำลังขึ้นข้างพี่น้อง ด้านโน้นจะปล่อยให้ว่าง เพื่อว่าให้ได้แสงเต็มที่ อันนี้ก็จะเป็นมะระ มะระจีน นี่มะระจีน กำลังขึ้นข้าง ด้านนี้ก็จะเป็นมะระ ญี่ปุ่น ด้านนี้ก็จะเป็นแตงกวา แตงกวาญี่ปุ่นสองต้น ปลูกสองเพื่อให้ความดก มีแม่น้องเอ่อมีแม่บ้านน้องบางท่านเนาะ ปลูกผักเวลาปลูกผักปลูกหมากปลูกผลน่ะจะชอบบอกว่าอย่างถั่วพริกนี่ปลูกต้นเดียวไม่ได้นะ ต้องสองหรือสามต้นขึ้นไป เพื่อ ให้ดอกผลเขาผสมเกสรกันเอง โดยอาศัยร่ม ร่มช่วย นี่วันนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นตะไคร้พี่น้อง ตะไคร้ มะละกอ อันนี้มะละกอ ของญี่ปุ่น แล้วก็ปลูก พริก มะเขือ แซมนิดนึงเสียดายพื้นที่ เพราะว่าจุดนั้นมันตาย นี่บรรยากาศ ค่ะแมงลักนี่แมงลัก งามงามแต่ว่ายอดเขาเจอตั๊กแตนมาแทะพี่น้อง แบบปลูกแบบธรรมชาติ ข้างสวนมันจะมีแบบ ทุ่งนาตั๊กแตนเยอะ นี่เห็นไหมนี่นี่นี่ตั๊กแตนนี่น้อยนี่ มากคักอีหลี นี่ ค่ะด้านนี้ก็เป็นพริกของพันธุ์หอมสุพรรณ ใบกะหนา คล้ายๆกับกะเลียง นี่นะกะเลียงนะ อันนี้กะเลียง ปลูกห่างระยะห่างประมาณสี่สิบห้า ระหว่างต้น คราวนี้เป็นมะเขือพันธุ์ราชบุรีเนาะ ปลูกประมาณสิบสองต้นกำลัง กำลังออกลูกออกดอก ออกหน่วย นี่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 น้อยนี่เห็นไหม ก็จะแทรกด้วยแมงลักตู ค่ะด้านนี้ก็จะเป็นผักในกระถาง ก็จะมีอิจิโงะสตรอเบอรี่เนาะ แล้วด้านนี้ค่ะ นี่ ผักชีฝรั่ง สตรอเบอรี่สีขาวผักชีฝรั่ง เดี๋ยวส่องได้กินเฮามีหยัง ก็มีมะเขือเทศที่จะปลูกพันธุ์ไอโกะนี่แหม กำลังสุกสีเหลืองเนี่ย ด้านล่าง แตงโม แตงโมกำลังมีลูก นี่มีลูกอ่อนๆเนี่ย ปลูกสามต้นกล้า แล้วด้านนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาว ฝักยาว เออ นี่กำลังออก นี่กำลังน่ากินเนี่ย กำลังเพิ่งจะเริ่ม แล้วก็สีม่วง ปลูกซ่าไปหน่อยนึงที่สวน นี่ สีม่วง บางคนก็เรียกถั่วปีนะ ด้านนี้ก็แตงไทย ตะไคร้ พอ พอได้กินเจ้าของนี่ บ่พอได้ขายหรอก เพราะว่ามันบ่ค่อยได้มีเวลาเบิ่ง ส่วนมากก็จะเน้นพริก ประมาณนี้ นี่ ถั่วนี่เก็บได้แล้วพี่น้องนี่ เก็บเก็บเก็บ เอาไปกินนี่ ปล่อยไว้โดนมันบ่ดี มันสิฟอ บ่เอาพันธุ์ดอก เพราะว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ การควบคุมผสม เก็บไปมันก็กลายพันธุ์ ด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมี นี่ชะอมปลูกไว้กิน มะลิสองต้น มะลิลา มะลิซ้อน ไอ้มะเขือเทศ มะเขือเทศเอาไว้ใส่ส้มตำ เป็นพันธุ์ส้ม พันธุ์ เอ่อ อะไรนะ สีดามั่ง ด้านนี้ เดี๋ยวเครือแตงกวาก็จะเลือแล้ว จะเอาไว้เฮ็ดแนว อันนี้แตงกวาเป็นพันธุ์ธรรมดา พันธุ์ธรรมดา เก็บได้ ลูกนี้ เดี๋ยวมื้อนี้สิเก็บแตง แตง แตงค้าง แตงร้านนะ อีสานเอิ้นแตงค้าง เอาไปทำกับข้าว เดี๋ยวด้านนี้ ด้านนี้ อันนี้แตงกวาพี่น้อง จิ้มแจ่ว เดี๋ยวนะ นี่ สวย เดี๋ยวเก็บแตงค้างข้างล่าง มันจะหกนิดนึงพี่น้อง ปลูกกินเดี๋ยวก็ลื่นแล้วแหละ เนี่ย อันนี้ก็แตงไทย ปลูกสองต้นตรงนี้ กำลังล่าม ล่ามเครือเถา ค่ะด้านนี้ก็คือกัน นี่ แตงโม แตงโมกำลังจับ จับหน่วย ต้นโน้นเครือเถา หญ้าก็หกตามพี่น้อง ประมาณเดือนแปดน่าสิเก็บ เก็บได้นะ ถ้ามัน ถ้ามันบ่เสียก่อนเนาะ แตงโม เสียส่วนมากก็สิเน่าก่อนก็มี เดี๋ยวออกไปด้านนี้ดีกว่า ออกไปด้านโน้นเดี๋ยวเหยียบเครือแตงโมบ่ดีนี่ อันนี้ก็จะเป็นผักชีไทย เก็บเมล็ดพันธุ์เองเดี๋ยวจะมาเลือละ เดี๋ยวไปเบิ่งด้านนอกพี่น้อง ต้นกล้า มะละกอไว้ปลูกปีหน้า ข้างฟากนี่ก็จะเป็นมะเขือเปราะ แมงภูกำลังทำงาน อืม ออกหน่วยแล้วนะ ดอก มะเขือเปราะ กระเด็ดไปออกไปมั่ง มันหกอะเอาออกให้แสงมันส่องพี่น้อง อันนี้มะเขือคางกบ คางกบ ปลูกแทรกกับโหระพา มะเขือลักบี้แล้วก็ตอแหล ค่ะกะเพรากะเพราขาวพี่น้อง แหว่งเพราะว่า เจอตั๊กแตน กำลังงาม ระยะห่างปลูกกับสามสิบห้าเซนติเมตร สามสิบห้า สามสิบสามสิบห้าก็โอเคพี่น้อง ต้นกะเพราอันนี้ ชอบนะกินฉุนดีนี่แล้วมันจะต่างกันกับกะเพรานี่นะ อันนี้คืออีกใบแบบนี้ เห็นไหมใบแบบนี้อันนี้จะใบเรียวๆไม่รู้ว่าเป็นกะเพราป่าปะ มีน้องแม่บ้านให้มาล่ะเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็ปนกัน ข้าวซองกะเพราแดง อืมตั๊กแตนเจ้าถิ่น มากินก่อนคนปลูกเนาะ นี่กำลังงามพี่น้อง อันใดที่เขาติดก่อนบ่เจอหนอนดำกินก็งาม นี่ งาม ด้านนี้ ซ่อมงานซ่อม ค่ะส่องโหระพา โหระพาก็ติดเชื้อโรคจากจากดิน นี่ เพราะว่าโหระพานี่ แนะนำให้ใส่ปุ๋ยขี้งัวกับปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยหมัก ดีที่สุดปุ๋ยขี้ไก่มันโอกาสติดเชื้อราจากปุ๋ยขี้ไก่ได้ แล้วก็มันมีเชื้อจากฝน ถ้าฝนตกดีๆก็โอ้ย ไปเร็วๆโหระพา นะมันป่วยเห็นไหม ใบกระจุดกระจอด ตัดแต่งสาวออกใหม่บำรุงก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นที่ดินน่ะยากพี่น้อง ทางที่ดีคือสับเปลี่ยนดิน สับเปลี่ยนดินการปลูก แล้วก็บำรุงดินให้ดี ฆ่าเชื้อให้ดี อันนี้คือโหระพาพี่น้อง โหระพาวันนี้ เก็บได้แล้ว กินได้แล้ว ตัดขายได้แล้ว ค่ะด้านนี้ก็จะเป็นต้นมะละกอพี่น้อง มะละกอเพาะเมล็ดพันธุ์เอง ปีที่แล้วเราก็มาปลูก ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียกระเทย ต้องรอเบิ่ง น่าจะประมาณปลายปลายเดือนเจ็ดน่าจะ จะได้นะ ตอนนี้ก็ปลายเดือนหก ยัง ยังบ่ฮู้ ยังบ่ฮู้หมู่หรือจ่าประมาณนี้เนาะ ค่ะกับต้นมะละกอพันธุ์แขกนวล ซื้อเมล็ดพันธุ์จากน้องคนไทยที่เมืองไทยแล้วก็มาปลูก แล้วก็พื้นที่ช่วงนี้มันว่าง ช่วงนี้มันว่างก็ลงกะเพรา อันนี้ก็ต้นมะละกอเหมือนกัน ต้นนี้จะเป็นมะละกอพันธุ์แขกนวล อันนี้แตงไทยปลูกไว้กิน ประมาณนี้ เจอแมลงปีกทองอ่ะ วันทองหรือปีกทอง เออปีกทองสิ ไม่ใช่วันทอง มากินเพียบ ต้นมะเดื่อ ไม่แน่ใจว่าเป็นสีม่วงไหม ปักค้ำกิ่งเองเนี่ย มันจะมีสีม่วงกับสีขาว ค่ะต้นคากิปีนี้เป็นดก ก็มีหล่นเพราะว่าเจอ เจอลม ปลูกธรรมชาติอันนี้พันธุ์นี้หวานกรอบ อันนี้พันธุ์แม่ย่าปลูก อันนี้พันธุ์ปลูกเอง สิบปีที่แล้วกับลูกชาย จริงๆมันต้องตัดออกนะ เดี๋ยวหน้าหนาวตัดออกพี่น้อง ต้องตัดออก นี่ เพิ่งจะจับหน่วยได้สองปีก่อนเนี่ย ปลูกแปดปีได้ เขาว่าต้นพับใช้เวลาแปดปีออกลูก ถ้าต้นอัน อันนี้นะ คุริเกาลัดก็ใช้เวลาห้าปี อุเมะก็ประมาณสามถึงสี่ปี ต้น ต้นกล้าซื้อจากร้านค้า ร้านค้า เนี่ยลูกพับคากิเนาะ